สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ น้องต้นข้าวสุปรียา เยือนอีสานใต้ครั้งแรก ดีใจ FC มารอชมกันมากมาย ส่วนใหญ่เป็นทุกเพศทุกวัย น้องต้นข้าวร้องเพลงประจำจังหวัด พ่อพ่อแม่แม่รอฟังกันอย่างล้นหลาม มอบเงินรางวัลเต็มคอ และมีมงกุฎน้อยมาสวมให้น้องต้นข้าว น้องต้นข้าวขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับที่บุรีรัมย์ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทุกจังหวัดที่ติดตามชมน้องต้นข้าวกัน และวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 น้องต้นข้าวมีคิวงาน เทศกาลเที่ยวเมืองกาญจน์อาหารอร่อย และย้อนรอยอารยธรรม ประเพณี วิถีคนบ้านทวน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นแสดงเวลา 20:30 น พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับที่อยู่ใกล้ หรือสะดวกอย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมน้องต้นข้าวกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ